สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาเบิ่งเห็ดฟางครับผมพี่น้องแถวบ้านเฮาเนาะ เป็นจังไดครับผมนี่หาเป็นครับโอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย เอาไว้นะตาลายเลยครับตึกแดดลาย โอ้ ฮ้อนคักเลยพี่น้อง พาครับไปเบิ่งครับ อ่ะ <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง จวด โอ้ ยากครับประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถว หกแถวก็มีไอ้ อันนี้นะครับพี่น้องไอ้ ยังไอ้ สปริงเกอร์โคตรน้ำ โอ้ จวดเนาะ ส่วนนี้ฝนตกจะออกมาเนาะเนาะ โอ้ <coughs> อ้าวพักกันอย่างน่ะ <laughs> โอ้ <coughs> นี่ครับ พี่น้องไอ้เจ้าของเฮ็ดครับสองคนนี่แหละครับนี่ <coughs> จวดหลายพี่น้อง อันนี้เสร็จไหมบ่ โอ้นอนเนาะ อันนี้ปลูกยังนี่ โอ้ผักกาดพี่น้อง
หลังจากเฮ็ดแล้วก็
นี่ครับ โอ้ ปลูกผักกาดแล้วสิปลูกเห็ดต่ออีก โอ้ มันเนาะ หวนป่ะนี่ แต่ขอเบิ่งเห็ดหน่อยเด้อ ออกบ่ มาครับพี่น้อง
เอามันทดรอบแล้วแหละ
ไอ้ตัวตัวนี้นี่เขาหดน้ำจังไดนี่ ตอนแรกบ่
หดหลังมันหด เครื่องหดหยังมัน
โอ้หดเพื่อง ให้ คือมันอันนี้อุณหภูมิให้มันได้บ่ โอ้ ไปตัวใด
นี่นี่
โอ้ยเหมือนที่พี่น้อง
เนี่ยกำลังรอ
เฮ้ยไปครับ อู้ พี่น้องมึงครับ กำลังออกเลยพี่น้อง เออหัว
ตัดใจได้
นี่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 
สี่คืนหาคืนนี่
สี่ขึ้นหาขึ้น โอ้จวดเลยครับพุ่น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  หลายอยู่ครับ มีหลายกว่านี้ปะ
มันมันหมดรุ่นแล้ว
รุ่นแล้ว
ตัดใหญ่หมดแล้ว
โอ้ตัวตัวฟังผีได้ปะท่านออกกันปะ
อืมเห็นไหม
ล่อล่อปะนี่เลย
รอมันตัดรอไหม ตัดไปใส่
อันนี้ครับพี่สาวครับพี่น้องพี่สาวเพิ่นเฮ็ดกับน้องอีกคนนึงโอ้ จวดเลยครับพี่น้อง มึงมึงนี่ได้เฉือมันเนาะ โอ้
หนูกิน
เฉือหลาย แสดงว่าอีกสองมือมั้งนี่
อืมสองสามหมื่น
สองมือ ออกออกดีนอนหอนสิ
เดี๋ยวให้หลุดมันเก็บมาใส่
อืม นะครับพี่น้อง เห็ดเฟืองเห็ดเฟือง ตัวผีเด้
ค่อยบานหมดแม่
ได้ได้ได้เบิ่งตัวบ้านเนี่ย
เก็บไปแกง
ครับพี่น้องอยากเห็นตัวบ้านไหมโอ้ปุ่นปุ่นปุ่น
บานหลาย
โอ้เดี๋ยวก่อน กตัวบ้านนี่เขาบอกข่อยกินกันบ่
กิน
กินอยู่ปุ่นพี่น้อง
แต่ว่ามันขายบ่ค่อยอันนั้น
เออ
มันมีแต่พอกระเทินนะเวลาเก็บแล้วมัน
สุดยอดครับ ปุ่น โอ้ โอ้ แล้วครับพี่น้องเออ
ตัวนี้มันหมดรุ่นแล้ว
นี่บ้านครับ ตัวบ้านครับ
เก็บมื้อเช้า
โอ้ บ้านงามพี่น้อง เห็ดเฟือง อู้ ปวดเนาะ นะ สุดยอดครับพี่น้องเนี่ย เกษตรเกษตรกรดีเด่นพอเฮ็ดฟางขาย โอ้ภายในบ้านผือครับนี่
มันปุ๊บหาอะไรอยู่ค่ะ
ไอ้คุณนายสมานชัยซื้อเพ่งครับพี่น้อง สนใจครับอยู่บ้านผือหน่อยครับผมตำบลผืออำเภอจอมพระครับ มานะครับ
นี่
ได้ได้ได้
มือเสาได้หลายได้แป้งนี่หมดรุ่น
ได้ โอ้ออกกันแล้วกันเนาะ นี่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 ดำดำพี่น้อง ยีนมันออกเนาะ อู้ย งามครับพี่น้อง ตีกัน โอ้ย ตกเลย งามพี่น้อง จวดครับจวดจวด
ไปปนกินแรง
โอ้ได้ปนแล้วครับ ออกดีเนาะ ถ้าบ้านสีขายไปได้บ่เยอะ
ได้คนได้คนมัก
โอ้คนหนักตัวบ้านกับตัวตุ่ม โอ้ครับ
คนมักสุก ไอ้แม่
นี่นี่นี่ครับพี่น้องโอ้หลายแบบนี้ครับนี่
อื่น
พี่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 โอ้ย
มื้ออื่นจะได้เก็บตัวนี้
นี่เลยครับจะได้เก็บแล้วครับพี่น้อง
เก็บมือเสาหลายแป้ง
โอ้นี่ครับนี่ อันนี้ครับโอ้จวดครับพี่น้อง มาครับ มาส้มกันครับพี่น้อง
ฝุ่นแล้วมันก็แป้ง
อันนี้ก็ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเด้อ ไปบากันแต่หลัง ฮ้อนนะครับพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ